บทที่ สิบเอ็ด คือออกแบบโครงสร้าง ซึ่งโครงสร้างขององค์การก็จะประกอบไปด้วยหลัก สาม อย่าง คือ complexity ความซับซ้อน ความซับซ้อนในที่นี้ก็คือการแบ่งโครงสร้างออกเป็น แผนกต่างๆ แล้วก็มี โครงสร้างอันแรกนะคะ อันที่สองก็คือ มี centralize คือศูนย์รวมของอำนาจ นะคะ ศูนย์รวมของอำนาจก็คือการตัดสินใจว่าจะ มีการ decentralize กระจายอำนาจไปยัง หน่วยงานที่อยู่ล่างๆลงมา แล้วก็ formalization อีกอันหนึ่งคือความเป็นทางการ formalize ความเป็นทางการก็คือกฎระเบียบความเป็นมาตรฐานขององค์การ อันนี้คือโครงสร้างขององค์การนะคะ เพราะฉะนั้นการออกแบบโครงสร้างก็คือออกแบบให้ ให้แมทช์กันระหว่าง การควบคุม ด้วย อันสุดท้ายก็คือระบบการควบคุม การออกแบบระบบการควบคุมนะคะ การควบคุมก็คือ process ขบวนการ ซึ่งผู้จัดการต้องคอยดู ongoing activity กิจกรรมที่ดำเนินการ ทุกๆวันนะคะ แล้วก็คอยดู แล้วก็คอยประเมินว่ากิจกรรมมันนั้นเนี่ย มันได้ปฏิบัติ perform อย่าง efficiently มีประสิทธิภาพ แล้วก็ effectively มีประสิทธิผล แล้วก็ to correct แล้วก็ดูคอยแก้ไขเพื่อ improve performance นะคะ เพื่อปรับปรุงการดำเนินงาน อันไหนที่มัน ไม่เป็นไปตามที่เราตั้งเป้า เราก็ต้อง correct ให้ถูกต้อง The importance of strategic control ความสำคัญใน ในการควบคุมก็คือการ control เพื่อก่อให้เกิดประสิทธิภาพ การ control ควบคุมเพื่อก่อให้เกิดคุณภาพ การควบคุมเพื่อก่อให้เกิดนวัตกรรม นะคะ ก่อ control เพื่อให้เกิด empower ให้อำนาจแล้วก็กระจายอำนาจ การ control เพื่อก่อให้เกิดลูกค้าสนองตอบต่อความต้องการของ สินค้า เรา control เพื่อก่อให้เกิด competitive advantage การควบคุมก่อให้เกิดการได้เปรียบเชิงการแข่งขันซึ่งมีอยู่สี่ตัว ถ้าเราไม่ควบคุม สี่ตัวนั้นก็อาจจะไม่ตรงคือประสิทธิภาพคุณภาพนวัตกรรมไม่เป็นไปตามที่เราต้องการนะคะจะเราจะใช้ Balance Scorecard Approach นำไปเข้าไปใกล้ต่อการควบคุม Balance Scorecard ที่เรานำไปใช้ในที่นี้ก็คือเพื่อจะให้ได้ according to the Balance Scorecard model เนี่ย Strategic Manager ผู้จัดการกลยุทธ์ต้อง have traditional rely on the financial measure คือสมัยก่อนเราควบคุมทางด้านการเงินอย่างเดียว เพื่อก่อให้เกิด perform such a profit เพื่อให้ได้กำไร แต่ต่อมาใช้ Balance Scorecard ในการควบคุมความต้องให้เกิด customer ความต้องการ สนองตอบต่อความต้องการลูกค้า internal process ขบวนการภายในเหล่านี้เป็นต้นนะคะ แล้วก็ เกี่ยวกับการ training พัฒนาพนักงาน learning and growth เพราะฉะนั้น balance balance scorecard จะมีทั้ง ดูทางด้าน finance การเงินดูทางด้าน internal process ขบวนการภายใน learning and growth customer ดูลูกค้าดูหมดสี่ด้านนะคะ เราทำ balance scorecard approach เพื่อก่อให้เกิด company establish สร้าง mission ภารกิจ แล้วก็สร้าง goal แล้วก็พัฒนากลยุทธ์ แล้วก็โครงสร้าง แล้วก็สร้างกลยุทธ์ทางด้านการควบคุม นะคะ ซึ่งมีอยู่ สี่ ตัวนั้น แล้วก็ measure วัด financial performance วัด สถานะทางการเงิน มาดูประสิทธิภาพสามารถวัดได้จาก production ดูการผลิตดู cost ต้นทุน number of hour จำนวนชั่วโมงนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าจำนวนชั่วโมงสูง คนอื่นผลิตจำนวนชั่วโมงน้อยกว่าเราเขาก็เกิด product efficiency ผลิตทางด้านคุณประสิทธิภาพดีกว่าเราถ้าอย่างอื่นเหมือนเหมือนกันดู quality ดูการควบคุมคุณภาพ เราก็ measure วัดจาก reject สินค้าที่เราปฏิเสธ number of defect สินค้าที่มีเสียหายนะคะ product return สินค้าที่ลูกค้าคืนมาต่อว่า complain นะคะแล้วก็ level of product reliability และระดับของสินค้าที่ความน่าเชื่อถือ Innovation ก็คือ นวัตกรรมที่วัดโดย number of new products introduced สินค้าใหม่ๆ ที่นำสู่ตลาด time taken time taken to develop the new uh, the next generation of new product ใช้เวลาในการผลิตสินค้าใหม่ๆ ถ้าใช้เวลาเร็วกว่าคนอื่น อย่างเช่นกล้องดิจิตอลบริษัทไหนออกนำออกสู่ตลาดเร็วก็จับการสนองตอบต่อความต้องการของลูกค้าได้เร็วนะคะ Responsiveness ของลูกค้าการสนองตอบก็คือวัดโดยการ number of repeat customer ลูกค้าที่มาใช้บริการซ้ำแล้วซ้ำอีก level of on time delivery ลักษณะของการส่งสินค้าให้กับลูกค้าได้ตรงเวลา แล้วก็ level of customer service ระดับของการให้บริการของลูกค้า ทีนี้มาดูชนิดของการควบคุม มีการควบคุมทางด้านการเงิน finance ควบคุม output นะคะ ควบคุมพฤติกรรมในการผลิต ควบคุม organizational structure ควบคุมอ่าโทษที organizational culture culture วัฒนธรรมขององค์การนะคะ มีการควบคุมทางด้านอันแรก finance ก็คือควบคุม stock price อ่า return on investment stock price ในที่นี้ราคาของอสินค้าที่เราเก็บ stock return ว่า ควบคุม return on investment สิ่งที่เรา return ให้กับผู้ถือหุ้น ว่าเรา return ให้เขา ได้ดีแค่ไหนได้ เงินปันผลให้เขานะคะ ถ้าดูควบคุม output ก็คือ divisional goal ตั้งเป้าไว้เลยว่าแผนกเนี้ยต้องผลิตให้ได้ กี่หน่วย functional goal นะคะเป้าของแต่ละหน้าที่ individual goal เหมือนกับแต่ละบุคคลเนี่ยตั้งเป้าบุคคลคนนี้ผลิตกี่หน่วย ของหน้าที่ของฝั่งของ division ก็ได้รวมกันกี่หน่วย ควบคุม behavior พฤติกรรม ก็คือควบคุมงบประมาณ budget ควบคุม standard ใดความเป็นมาตรฐาน rules and procedure กฎระเบียบ ควบคุม organization culture คือ culture ขององค์การ value ค่านิยม norm บรรทัดฐาน social life ทางด้านสังคม เช่น organization culture เช่น working long hour and weekend บางทีก็ทำงาน culture ที่นี่ชอบทำงานยาวๆ ชอบทำงาน weekend ทางเสาร์อาทิตย์ working comfortable clothes ใส่เสื้อผ้าที่สะดวกสบาย consuming junk food ทานอาหารแบบง่ายๆนะคะ ตอนนี้มาดู strategic reward system กลยุทธ์การให้รางวัล เช่น individual reward system ให้รางวัลแต่ละบุคคลก็ให้แบบ price per ตามชิ้น commission system ให้ระบบ commission หรือโบนัสหรือ promotion หรือ group and organization reward ให้เป็นกลุ่มหรือให้ระดับองค์การ group based bonus system หรือ profit sharing อย่างเช่นกำไรเยอะก็ให้ให้พนักงานเยอะ employee stock option ให้หุ้นกับพนักงานหรือว่า organization bonus system ให้โบนัสตามระบบขององค์การเหล่านี้เป็นต้น